เมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม พ.ศ. 2565 นายณัฐภัทร สุวรรณประทีป ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมหัวหน้าส่วนราชการจังหวัดสุพรรณบุรี ครั้งที่ 7 ประจำปี พ.ศ. 2565 ในส่วนของเทศบาลเมืองสุพรรณบุรีนั้น ดร.เอกพันธ์ อินใจเอื้อ นายกเทศมนตรีเมืองสุพรรณบุรี มอบหมายให้ นายมนัสพงศ์ พรหมพิสิฐพงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย ณ มหาวิทยาลัยสวนดุสิต วิทยาเขตสุพรรณบุรี